สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้ Unboxing นี่ GD03 นะครับผม Steel requiem นะครับผมวางขายวันนี้วันแรกเลยนะครับผมก็คือวันนี้วันเท่าไหร่วันเสาร์ที่ something <laughs> โอเคนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 31 เนาะก็เป็นวันแรกที่วางจำหน่ายนะครับผมอย่างเป็นทางการนะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้ามีมอกนะครับผมจากร้านค้า Official นะครับ โอเคงั้นวันนี้เราจะมาเปิดกันบล็อกหนึ่งแล้วกันนะ ชึบ หนึ่งบล็อกนี่ rate เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมี 24 ซองนี่ นะครับผมแล้วก็บล็อกนี้เนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นการ์ด SP นะครับผมก็คือ1 carton เนี่ยจะมีคู่มิคาสกิกับออก้าเนี่ยคู่หนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งไปสุ่มนะครับผมแต่นั่นคือ rate 1 carton นะอันนี้ rate 1บล็อกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็บล็อกนี้ก็มีแต่ ซีรีส์เนาะก็จะมี Double O มั้งที่แบบดูแบบเป็นซีรีส์ที่ดังนะครับผมแล้วก็ของใช้งานจริงๆจะน่าจะเป็นพวก DO แล้วก็มี Providence สุด โปรดของผมนะครับผมลืมไปผมฉีกอันนี้เนี่ยถ้าฉีกจากข้างหลังเนี่ยเกมการ์ดกันดั้มเนี่ยถ้าเกิดฉีกจากด้านหลังเราจะรู้นะว่าถ้าเกิดได้หลังเหลือเนี่ยมันคือจะได้ฟอยล์นะครับผมไออย่างซองเนี่ยก็คือเกลือ นะ นี่ ชึบ นะครับวันนี้ก็จะมุมกล้องแปลกๆนิดนึงนะครับผมนี่ได้คนขับของนี่จูปิติสด้วยนะครับผมก็คือ เมื่อลิงก์นะครับผมโยน repair หนึ่งคนตัวอื่นนะหนึ่งคนได้ repair 2แล้วก็ ถ้าเกิดเลือกจูปิติสได้จั่วหนึ่งนะครับผมแต่ stat 2-2โหดมากนะครับเป็น 2-2 ที่กดฮิวเพื่อนได้นะขี้โกงสุดๆนะครับแยกกว่านี้หนึ่งชึบโอเคลองฉีกให้แบบ ไม่เห็นด้านหลัง เพื่อความลุ้นของตัวเองนะครับ ชึบ ปึ๊บ หน้าซองคุณนะ ชึบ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 เฮ้ยเฮ้ย SP SP ยอดไปเลย เฮเค หนึ่งบล็อกก็ได้เสียวเลยเนี่ยโอ้โห สบายแล้วครับทุกคนนี่ดูไว้นะครับผมหนึ่ง carton มีหนึ่งใบนะนี่อันนี้เป็นใบโจสองทิ้งหนึ่งนะครับสุดเจ๋งแจ๋วไปเลยนะครับ เย้บล็อกนี้ผมรอดแล้วโอ้โหใช้ดวงหมดตั้งแต่ต้นปีแล้วอย่างนี้สภาพนี่โห เรียบร้อยนะครับ บล็อกนี้ก็ชิวๆแล้วละสินะ <laughs> มันเป็นสูตรไหมมันเป็นสูตรไหมแบบว่าฉีกแบบไม่ดูไม่แบบไม่ดูข้างหลังทำไมฉีกยากจัง ชึบชึบ ฟึบ เนาะแล้วก็บล็อกนี้เนี่ยมันสีม่วงมันออกฝั่งฮาจิโรโบชิมาด้วยนะครับผมซึ่งอนิเมะเขาด่ากันเต็มเลยนะครับผมและนี่ก็มีเบติโก้นะครับ ชึบเป็นตัวร้ายฝั่งภาค X นะครับ โอ้ผมแบบว่าได้ SP ผมก็เลยลืมดูไอ้พวกนี้เลยนะครับ ชึบ ยิบ ชึบ นี่ ซีกันดั้มนะครับผมเดี๋ยวรอ The Movie กำลังจะเข้านะครับผมซึ่งรอบแบบรอบพิเศษเต็มเร็วมากนะครับผมนาทีเดียวเต็มนะไอ้บอกเมื่อลิงนะครับผมยิงทุกตัวหนึ่งนะครับจริง ฮะ แต่ว่าบล็อกนี้เนี่ยก็ตรงคือไอ้กันดั้มพาทเวเนี่ยมันก็เพิ่งออก starter มานะแต่ว่าบล็อกนี้ไม่มี LR ก็งงๆเหมือนกันมันกักไปไว้ตรงไหนหรือว่าในซีรีส์มันหุ่นน้อยจะไม่มี LR ให้ออกวะ ชึบ นี่ฮาจิโรโบชินะครับผมก็อันนี้บอกว่าเมื่อเซตพาราซิมอนใส่มันนะจะเลือกวิวไม่เกิน2อีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายทิ้งเลยนะครับผมก็เอาไว้ฟันพวก โทเค็นได้นะครับผมแล้วเมื่อกี้ผมก็เห็นว่ามันเป็นฟึบนี่ resource foil นะครับผมเป็นดับเบิลโอนะครับผมอันนี้ชื่ออะไรเอ็กเซียนะครับผมนี่ จัดไปนะครับผมก็1บล็อกเนี่ยมันมี1ใบอยู่แล้วนะครับผมไอการ์ดที่เป็น resource foil เนาะ ชึบ ฟึบฟอยProvidence Gundam นี่ นะครับผมตอนนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเซตกับ Pilot Saft นะครับผมใน turn ของเราซาฟทุกตัวจะ AP บวก2แล้วก็ตอนตัวนี้ตีนะครับผมจะเลือก unit ฝ่ายหนึ่งตัวจะยิง1ต่อ ของ AP ตัวนี้เนี่ย4เพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้ AP 8ก็ได้ยิง2 AP 40ได้ยิง10อะไรอย่างนี้นะครับผมใครจะไปนั่งปั๊ม40นะเอาไปทำ challenge กันนะโอ้แล้วผมโอ้ layer foil การนี้สวยมากเนี่ยผมเพิ่งเห็น เป็นวงๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็น deck ที่ผมเล็งว่าจะเล่นใน patch นี้นะแบบมันน่าจะแบบมีอะไรให้ทำนะครับผม deck นี้ ไปกันต่อ ก็หนึ่งบล็อกเนี่ยมี LR 4ใบนะครับ ชึบนี่มีโอกันดั้มนะเป็นตัวมอนเหลืองออกให้ฟึบแล้วก็เป็นเกรแฮมนะครับผมแล้วก็บล็อกนี้เนี่ยมันจะมีแฟกแต่ว่าอย่าออกมานะ <laughs> คือยังไม่อยากได้มันนะครับผมยังไม่อยากได้มันนะ เว็บ นี่มี G f r e d นะครับผมใน G f r e d เป็น burst ด้วยถ้าเกิด burst แล้วอีกฝ่ายมี shield 3หรือต่ำกว่าเนี่ยมันจะเรียกโทเค็นซีออน 43 ออกมานะครับผมเป็น burst อีกหนึ่งหน้าที่ทำให้เราได้มอนนะครับ ชึบ นี่และนี่เป็นหัวแรผมเพิ่งเห็นว่าตัวนี้หัวแรเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็น common นะครับเป็นใบบอกใช้แล้วจั่วหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดใน trash มีการ์ดชื่อเหมือนมันเราจะได้เลือก HP ไม่เกิน4ฟันตัวจับนอนนะครับจึ๊บไปกันต่อ ชึบ ฟึบ เพเนโลเป้นะครับผมมีเพเนโลเป้นะอันนี้ก็ ออกมาพร้อมกับฮาซาเวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายังแบบไม่มีแอป LR อีกหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็บล็อกนี้มันจะมีพวกทีมเวแกนเนี่ยมันจะมีตัวนี้บอกว่าถ้าอยู่ใน trash call -1เพราะว่า deck นี้เนี่ยเวลาที่มัน Golden Text เนาะมันจะสามารถเล่นตัวจากหลุมได้ก็ปกติจ่าย2ก็คือจ่าย1ได้2 2เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเก่งไหมไม่รู้นะครับแต่เป็นน่าจะเป็น deck โปรย ชึบ ฮึบ จึบจึบเฮ้ยยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นมันเหลือง ชึบอันนี้เป็นหัวแรกครับผมเดซไซเฮลนะครับผมบอกว่าเมื่อลงเลือก Operation Meteor หรือ GT หนึ่งตัวนะตีเป็นตัวตั้งอีกฝ่ายได้นะครับผม เอาไว้ให้แบบวิ่งล็อกเข้าไปตีคนได้ นะ ดูดันดี ชึบ นี่ Union Flag ผมเพิ่งเห็นมันมีตัวแบบนี้ด้วยอ่ะถ้าติดเผ่า2ตัวขึ้นไปตอนนี้บนมือคอลบ1จ่าย1ได้4-3ไม่นะโดนยิงตายอยู่ดีนี่นะ โอเค อ่ะนี่ออกตัวปากกระเบน มาให้ตัวหนึ่งนะครับมาตีถ้าเกิดเรามีทีท่านตัวอื่น2ตัวหรือมากกว่าที่ไม่นับมันนะจะนอน เลื่อนไม่เกิน5นะครับผมไม่บอกนะว่าอามูโรนะ นี่นะครับ แล้วก็มีใบนี้นะดูเป็นเหมือนเป็นใบดูดีนะใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเรามี base อยู่คือเป็น base เริ่มต้นก็ได้นะตัวมันจะได้ blocker นะผมจ่าย2ได้3-3เหมือนกันเผื่อแบบว่าใครจะเอามาไปแทนเล็กเดียสถ้าเกิดแบบไม่ผสมขาวอะไรอย่างนี้นะ ก็ดูดี เป็นฮาจิโรโบชินะตอนนี้ ชึบ ชึบ ครับ A1 flat G flat ชึบชึบชึบ อันนี้เป็นเอลสไตล์กันดั้มนะผมอันนี้ร่างนี้บูขับนะครับผมลงมามี3ยานอยู่จั่ว1ทิ้ง1แล้วก็เป็น blocker นะครับเป็นขั้นอัปเกรดของไอ ตัวสไตล์ที่มันลงมาจั่ว1ทิ้ง1ยอมจ่ายไหมผมเป็นผมยอมจ่ายนะได้3-4มันได้ blocker ได้ ถ้าผมเห็นมันมี base ของไอเผ่า New UNE ด้วยเลยเนี่ย ไอแต่ละครั้ง ถ้าเกิด unit เราโดน rest ด้วยเอฟเฟกต์อีกฝ่ายใน turn อีกฝ่ายด้วยยิงอีกฝ่าย1ตัว1แล้วกันอโมโลล่ะ ชึบชึบเฮ้ยอันนี้เนี่ยจะเป็นคนขับ X อีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมลืมไปเลยบอกนี้มันมี X นี่มีอาเซมุนี่ครับเป็นคนขับ A2 นะครับผมแต่บอกนี้ผมจะได้ A2 ใช่ไหม ชึบ LR ผมมาใบเดียวอยู่เลยอ่ะต้องมาอีกแล้ว ชึบ มีแมกกาเน็กนะครับผมต้องมีแซนล็อกแน่ๆ ชึบ ได้เป็นของการาฮอนนะครับผมตัวนี้เราสั่ง action ถ้าเกิดมันลิงก์อยู่จะสั่งลบ at 3ได้นะผมแบบมีใบแบบลบ3แบบอยู่ในตัวนะครับ โอเคแล้วมีดินาเมสด้วย แล้วก็มีใบนี้ของ G ควักนะครับผมเป็นใบที่กดแล้วได้โทเค็น2ตัวนะครับผมปกติ G ควักก็คือลงมือ1ใบได้มอน1ตัวนะแต่อันนี้เนี่ยกดทีเดียวได้2ตัวนะนับว่าดูดีอยู่ ชึบ ไปต่อ คึบหน้าดินาเมสใบเดิมเลยจิโรโบชิฮึบโอ้โหแม่นมากบอกเลยว่าแม่นมากใบนี้แหละที่ผมอยากได้นะครับผม Providence Gundam แบบ LR Plus สงสัยดวงเราจะหมดตั้งแต่ต้นปีแล้วสินะ <laughs> เดี๋ยวปีนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วโอ้โหอย่างเฉียบ นะครับ นะเป็น Providence ตัวเดียวกันนี่ นะครับแต่ว่าก็คือผมเนี่ยเก็บแก๊งซาเป็น RLR Plus นะผมก็เลยได้มันมาโดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วสีนะแบบนี้ คำว่าบอกไม่ต้องซื้อนี่จริงๆผมซื้อมาแล้ว2ใบ <laughs> สภาพนะครับ โอ้โห ฟินทั้งวันเลยดีจริงๆวันนี้แข่งแพ้รู้สึกแบบไม่เสียดายเลย ชุบ มาแล้วมีอะไรไฟแล้ว บาบาทอส สุดยอดเลยบล็อกนี้มันบล็อกแห่งคนรวยชัดๆโคตรรวย ชึบ สดชื่นอ่ะเปิดอะไรก็ไม่สนใจแล้วเอาเอ็กเซียมาอีกตัวได้ไหม ชึบโอ้ย <laughs> โอเคเป็นเอาตอนกันดั้มนะครับผมอันนี้บอกว่ามีบี5แล้วก็เมื่อตียิง blocker หนึ่งตัวยิง5ครับ โอเคเอาไว้แบบคนสมาคมคนรังเกียจ blocker นะครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋วไปเลย ฟึบฟึบฟึบอันนี้มีคุชอรีเบคร่างใหม่นะครับผมอันนี้เป็นถ้าเกิดมีคนเซตอยู่ทีละครั้งนะครับผมถ้าเกิด Tekkadan หรือเทวะของเราเนี่ย ทำให้แบบว่าเจ็บจาก skill เนาะจะดอนเลือดไม่เกิน4อีกฝ่ายหนึ่งตัวนะครับ นี่ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า rate SP มันกินอะไรไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันกิน LR หรือเปล่า นะครับ ชึบอันนี้ใบแทงนะครับเป็นสามัญใบใหม่นะครับบอกว่าใช้แล้วแทงเวลไม่เกิน2อีกฝ่ายที่มันตั้งอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีหลุม10จะเปลี่ยนเป็นแทงเวลไม่เกิน4ที่ตั้งอยู่นะครับผมแฟกก็บินอะ <laughs> แฟกที่มันแบบลุกๆขึ้นมาอยู่นะหุ่นของเกแฮมนะครับผมบิน โดนใบแทง ชึบ นี่มันคิมาริสล่าง คิมาริสมันชื่ออะไรตัวนี้คิมาริสทูเปอร์นะครับ ชึบบอกนี้ไอซองนี้ไม่มีอะไร ชึบได้ใบล็อกตีนะครับผมแล้วก็ต้องจีเฟส ชึบ โอ้โทษทีกล้องดิ้นกล้องดิ้น ชึบ ไม่มีอะไรสินะ Energy N9 นะครับนี่ครับนี่ตัวเป็นเซตรานะครับผมตัวนี้มันชื่ออะไรเซดานะมี High Minerval แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเอา X Louder เนี่ยมาเซตมันนะครับจะเอาเวแกน4ตัวในหลุมของเราเนี่ยออกจากเกมแล้วทำลายอีกฝ่ายหนึ่งตัวเวลไม่เกิน4เลยนะครับผม แฟกตายอีกแล้ว ตายกันบ่อยเนาะ เดี๋ยวนี้เวล4ตายง่ายเนาะ ชึบ นะครับผม G Howder นะครับผม เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนี่ จึ๊บ ฮึบ ฟึบนี่ผมนี่แหละผมกำลังจะหาตัวนี้เลยตัวนี้เป็นใบ หัวแหล่ที่ผมมองว่าคุณภาพในบล็อกนี้นะผมอาจจะมีราคาถึงใบละ100ได้เลยบอกว่าเมื่อลงนะครับผมจะเลือก unit ฝ่ายกับเราคนละใบนะครับผมแทงคนละหนึ่ง นะเป็นตัวที่จ่ายสองมาแล้วยิงได้เลยเก่งมากนะครับ ชึบ โอเค ซองสุดท้ายSP อย่างนี้ก็คือมันกิน LR สินะ ไม่นี่หว่า แคมเฟอร์ แคมเฟอร์ oh my god นะครับผมแคมเฟอร์บอกว่ามี burst นะครับผมจะเลือกไซคอปทีมหนึ่งใบที่เป็น pilot จากใน trash ขึ้นมือนะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อเราเซตไซคอปทีมเข้าที่มันนะครับผม turn นี้ไซคอปทีมทุกตัวจะล็อกตีไปที่ AP ไม่เกิน5อีกฝ่ายที่ตั้งอยู่ได้เนาะ โอเคโอเคเลย ผลประกอบการ1บล็อก สุดยอดสุดอิ่มอร่อยนะครับผมรักเลยนะครับผมรักแบบรักเลยนะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมไงขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมวันนี้ผมขอกลับไปนั่งฟินคนเดียวก่อนนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ